สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวต้อมก็สิพาพี่พาน้องมาหาเห็ดครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ้งครับ เป็นเห็ดเผิ้ง มามื้อนี้ก็อยู่ป่ายูคาครับ มาหาเห็ดเผิ้งป่ายูคา บ่ว่าสิเป็นต้นยูคาแล้วก็เป็นต้นกระถินครับ แปลงนี้เพิ่นได้ปลูกสมกันไว้เนาะ มาบ่าวต้อมสิพาไปหาเบิ่งว่าสิมีบ่ครับ สำหรับผู้เพิ่นมาหาก่อนเพิ่นก็ว่าได้ไปหลาย บ่าวต้อมก็เลยมาหานำก้นครับ มื้อนี้ก็มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็สิมีกะต่าครับ กะต่าอยู่นี่ มีกะต่า แล้วก็สิมีไม้เขี่ยเห็ดเนาะครับเนาะ อันนี้สิเป็นไม้เขี่ยเห็ดครับ ไม้เขี่ยเห็ดก็มีมีดพก ย้านพ้อสัตว์ร้ายครับ บ่ว่าสิเป็นขี้เข็บแมงงอดล่ะครับ มา มื้อนี้ก็มาหาเห็ด ไปเบิ่งกันครับว่าป่านี้สิมีบ่ ไปลองเขี่ยเบิ่งเนาะ ไปครับ หาไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้บ่าวต้อมก็สิเขี่ยไปเรื่อยๆ อ๋อ ตัวนี้ อู้ย เห็ด เห็ดครับ เห็ด นี่บ่าวต้อมเขี่ยถืกแล้ว เป็นเห็ดหยังน้อแนวนี้ คือเป็นไข่อยู่ครับ มา พาพี่น้องมาเบิ่งเป็นไข่อยู่ โอ้ เห็ดหยังล่ะเป็นแบบนี้ นั่น มุ่นเบิด แต่ว่าเป็นไข่ครับ บ่าวต้อมบ่หันเอา เอาไว้นี่ก่อนเนาะ ตัวนี้ ไว้นี่ก่อนครับ ไป เขี่ยไปเรื่อยๆก่อน สำหรับนี่ก็เป็นป่ายูคาครับ ป่ายูคา เงี่ยงให้พี่น้องเบิ่งก็เป็นป่ายูคา ต้นยูคาก็กำลังน้อยๆ เปรียบเทียบใส่กับแขนบ่าวต้อมครับนี่ ต้นยูคาก็ส่ำนี้เนาะ ไป เขี่ยหาไปเรื่อยครับ มื้อนี้ก็มาหา เพื่อสิได้ไปแกงกินกับข้าวยามมื้อเช้าครับ มาหา ตื่นขึ้นมา มาหาเบิ่ง ตอนนี้ก็สวยแล้ว บ่ทันได้เห็ดอยู่ อู้ พ้อแล้ว พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว นี่ลี้อยู่นี่ ลี้อยู่นี่ อู้ สำหรับเห็ดก็สิเป็นแบบนี้ครับ โอ้ ดอกงามๆเลย นี่ เห็ดเผิ้ง โอ้ย งามคักครับ งามคัก โอ้ โอ้ พี้ดอกหนึ่งครับ พี้ดอกหนึ่ง ดอกนี้ ออกลี้อยู่นี่ ตัวนี้ก็งามคักครับ ตัวนี้สิดอกบ่ใหญ่ทอ ดอกบ่ใหญ่ทอดอกนี้ครับ ไป ได้เห็ดแล้วมาใส่กะต่า สำหรับในกะต่าบ่าวต้อมก็มีแหน่อยู่ นี่ ได้แล้ว ไป หาอีกครับ หาไปเรื่อยๆ เขี่ยไปเรื่อย สำหรับการหาเห็ดนี่ก็ยากแหน่อยู่ครับ ก็บ่ได้ง่าย เขี่ยไปตามป่าตามใบตองแถวนี้แหละครับ เพื่อพ้อ สำหรับหม่องมันหลายๆ ก็พี่น้องเพิ่นก็มาหาก่อน เพิ่นก็ได้ไปหลายแล้วครับ ได้ไปผู้ละคุสองคุ แต่ว่าบ่าวต้อมก็บ่ทัน อันนี้ได้อยู่ บ่าวต้อมกำลังมารุ่นหมู่ โอ้ มาครับ สำหรับบ่าวต้อมก็ได้หามาด้นหลายเติบแล้วครับ มื้อนี้ก็พอแกงแล้ว สำหรับการหาเห็ดเนาะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งงามๆ ครับ เบิ่ง โอ้ ได้พอแกงแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้พอแกง สิไปปาดขาแกงครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องเบิ่งกดไลค์กดแชร์ครับ การหาเห็ดม่วนๆ มื้อนี้ หาอยู่ไฮ่อยู่คาครับ เป็นเห็ดเผิ้ง ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งขมเนาะ เห็ดเผิ้งขมก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะครับ ลักษณะนี้ล่ะ ดอกสีออกน้ำตาลแบบนี้ เห็ดเผิ้งขมครับ ไป มื้อนี้ก็ไปแกงกันครับ แกงสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้กับบ่าวต้อมเนาะ ฝากพี่น้องอย่าหลงอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ่ว่าทั้งเป็นช่องยูทูบก็สิเป็นกดกระดิ่งไว้ถ้าแจ้งเตือนครับ กดซับสไครบ์เนาะครับ ส่ำนี้บ่าวต้อมก็มีแฮงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งแล้วล่ะครับ มีแฮงมีกำลังใจแล้วล่ะเนาะ ไป มื้อนี้ก็ได้เวลาไปแกงเห็ดกินแซ่บๆ สู่พี่น้องกินเนาะ สวัสดีครับ